ช่วงนี้ Luna Classic นะครับ มียอดปริมาณการทำธุรกรรมเนี่ยเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดในตัวคลิปนี้ด้วยกัน Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้นะครับเราก็มาติดตามข่าวของ Luna เป็นข่าวแรก และข่าวอื่นๆ เหรียญอื่นๆ เดี๋ยวเราจะไปไว้ part หลัง อยากฟังเพิ่ม ก็สามารถที่จะฟังเพิ่มได้นะครับ หรือว่าบางข่าวเนี่ย บางเหรียญผมก็จะไปไว้ในช่อง 2 นะครับ ก็ เอาประมาณนี้ละกันนะครับ อยากฟังแบบไหนก็เลือกแบบนั้นละกัน โอเค เรามาโฆษณากระดาน Bitget ก่อนนะครับ ก็กระดาน Bitget เนี่ย ท่านใดอยากจะฝาก Luna นะ ผมก็แนะนำนะครับ เพราะว่า Luna เนี่ย เขาให้ดอกเบี้ยค่าคอมมิชชั่นวันละ 10% นะครับ แต่ต้อง ฝากให้ครบ 30 วันนะครับ เราก็ได้มาเป็นเหรียญ Luna นะครับ หรือเหรียญ BGB นะครับ ซึ่งแล้วแต่ช่วงเวลาละกัน นะครับ ถ้าเกิดได้เหรียญ BGB มาคุณก็เข้ากลับไปซื้อ Luna Classic เลยก็ได้นะครับ เราก็ฝากต่อ นะ ห้าม redeem นะครับ stake ถึง 30 วัน ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ เรามาพูดถึง Luna หรือ Terra ด้วยกันนะ ในบทความนี้เขาก็พูดถึงประเด็นเกี่ยวกับตั้งแต่ Luna มันล่มนะครับ มันก็เลยแตกออกมาเป็น 2 ค่าย นะครับ นั่นก็คือตัว Terra 2.0 หรือ Terra แล้วก็ Terra Classic นะครับ ก็ทำให้ยอดธุรกรรมตอนนั้นเนี่ยตกต่ำลง ดังนั้น ก็มีการอัปเดตเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับ มีเครือข่ายประมาณ 589,000 รายการนะครับ เพิ่มขึ้นอย่างมาก และค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 300,000 รายการในเดือนที่ผ่านมา อันนี้ก็เป็นยอดธุรกรรมที่เพิ่มขึ้นนะครับ บ่งบอกถึง ตอนนี้ มีคนใช้ตัวของ Terra Classic อย่างคับคั่ง เพราะว่าอันนี้เขาเขียนว่า Terra Classic Foundation นะครับ ก็เขาบอกว่ายอดเครือข่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 589,000 ธุรกรรมเมื่อวานนี้นะครับ ก็โพสต์ไว้วันที่ 23 พฤศจิกายน ปี 2023 นะครับ ตอนนี้ ก็เน้นอยู่ 2 อย่างคือเรื่องของการ stake แล้วก็เรื่องของการ burn นะครับ เพื่อจะลดอุปทาน แล้วก็ขังอุปทานไว้บางช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ รวมถึงตัวของ Terra Classic กับ USTC ตอนนี้กำลังฟื้นนะครับ แต่ส่วนตัวผมทำในช่อง 2 แล้ว ผมคิดว่ายังไงตัวของ Terra นะครับ ไอ้ 2.0 นะที่เป็น Luna 2.0 จะ peg กับ USTC ก่อนเนี่ยผมว่าเหมาะกว่านะครับส่วน Terra Classic เนี่ย อุปทานมันเยอะนะครับไว้ peg กันทีหลังก็ได้นะครับก็ peg ทั้ง3เหรียญเลยก็จบนะครับง่ายดีนะครับจะ peg ตัวไหนก่อนหรือจะ peg ตัวไหนก่อนก็ได้ก็มันแล้วแต่วานนะครับหรือแล้วแต่คนเป็นเจ้าของโปรเจกต์เขาจะทำยังไงก็เรื่องของเขาแล้วกันเราก็ถือให้นานที่สุดมีอย่างน้อย1ล้านเหรียญเราก็พอใจแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปติดตามใน กลุ่มของเหรียญอื่นๆด้วยกัน โอเคครับข่าวต่อมาของ Terra นะครับอันเนี้ยผมขอ scope สั้นๆเลยแล้วกันนะครับเพราะคดีความเนี่ยมันเป็นมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วเราก็มีการฟ้องร้องกันนะครับเรื่องของการ depegging นะครับก็เป็นเหตุที่ทำให้ UST เกิดความเสียหาย ก็เลยมีปัญหาพ่วงออกมานะครับนั่นก็คือ การที่ Terra ไปตกลงกับ Jump Trading นะครับบุคคลที่3เพื่อจะทำการ รักษา peg เอาไว้นะครับแล้วก็มีการกินข้างหลังกินก็ใต้โต๊ะอะไรพวกนี้ ก็เลยทำให้เป็นคดีเรื่องของการฉ้อโกงนะครับ ทาง SEC พยายามโยงตรงนี้นะครับแต่หลักฐานมันก็ไม่ได้ชัดเจนอะไรมากขนาดนั้นนะครับและตอนนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่า ไม่ว่าบริษัทต่างๆเช่น Luna Terra นะครับรวมถึง Ripple Binance Coinbase นะครับโดนหมดเลย นะครับตอนนี้ ก็ต้องดูกันนะครับว่าแต่ละบริษัทแล้วแต่ละองค์กรจะเป็นยังไง ผู้พิพากษาเจฟ ราคอฟนะครับ ก็เป็นคนดูแลนี้นะครับกลับไม่เห็นด้วยในความเห็นความยาวถึง50 เรคคอฟนะครับปฏิเสธการเคลื่อนไหว และให้การตีความการทดสอบกับหัวเว่ยนะครับซึ่งเป็นการทดสอบของกลต.ที่ใช้ในพิจารณาว่าอะไรเป็นหลักทรัพย์นะครับซึ่งขัดแย้งกับการตีความของผู้พิพากษาที่ชื่อว่าอานิลซาตอเรสนะครับคนนี้ ซึ่งเป็นผู้ดูแลการตัดสินของ Ripple นะครับพูดง่ายๆก็คือผู้ใช้ในตลาด นะครับ ตลาดนะครับรองเนี่ยมีเหตุผลที่ดีพอนะครับ ที่จะเชื่อว่าจำเลยจะนำเงินทุนของตนนะครับของพวกเขาเนี่ย ตลาดคริปโตกลับมาเนาะมันไม่ใช่มีเหรียญแค่ Luna Terra เดียวมีเหรียญชิบะใช่ไหมธุรกรรมอะไรก็กลับมานะครับแล้วก็อีกเหรียญคือ เครือข่ายของ vechain นะครับก็มีธุรกรรมใหม่ประมาณ 160,000 แห่งนะครับในเวลาเพียงแค่ 20 วันนะเท่านั้นเอง และความร่วมมือครั้งนี้เกิดขึ้นจาก Coinbase ผ่านโปรแกรม Learn ซึ่ง vechain นะครับก็สามารถแสดงความสามารถของตนนะแก่ Coinbase กว่า100 ล้านละคนได้นะครับ vechain ก็ยังบันทึกเหตุการณ์ที่สำคัญนะครับรวมถึงยอดธุรกรรมล่าสุดนะครับตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนถึงตอนนี้คือ 160,000 แห่งนะครับ แล้วก็มีคนทำใช้ KYC มากกว่า 100 ล้านคนนะครับ ก็แสดงให้เห็นโครงการของ X เนี่ยผ่านแคมเปญของ Coinbase Learn นะครับของ vechain เนี่ยก็ใช้งานได้จริงนั่นเองนะครับ ก็ดูกันต่อไปนะ เพราะ VET กับ vechain เนี่ยในเครือข่ายเนี้ยเติบโตไปได้ไกลนะครับ แล้วทาง Coinbase เขาคงอยากที่จะ มี เขาเรียกว่าสายสัมพันธ์เนาะกับทางประเทศจีนนะครับ เพราะว่า vechain เนี่ย จะเป็นเหรียญหนึ่งที่เป็นเหรียญโปรของจีนเลยทีเดียว ก็ต้องติดตามด้วยกันนะ ก็เผา 4 ล้านล้านโทเค็นนะครับ เผาไหม้เกิดโมเมนตัมเนี่ยที่จะเป็นตลาดกระทิงนะครับ BitGert เป็นแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนกระจายอำนาจที่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน เมื่อเร็วๆนี้นะครับ ก็มีกิจกรรมการเผาโทเค็น ครั้งสำคัญ โดยตัดโทเค็น BRISE นะครับไปประมาณ 4 ล้านล้านโทเค็นนะครับ จากอุปทานประมาณพันล้านล้านนะ ก็มีการเคลื่อนไหวเชิงกลยุทธ์ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ราคาก็น่าจะมีการกระตุกนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ 24 พฤศจิกายนเวลาประมาณ 8.00 UTC นะครับ มีความคาดหวังสูงที่จะมีการกระตุ้น การทะลุของราคา BitGert นะครับ แม้จะคาดหวังไว้เท่านั้นเอง โอเคครับ อันนี้ก็เป็นการโพสต์ใน Twitter ของ BitGert หรือ BRISE นะครับ ในวันที่ 24 พฤศจิกายน ปี 2023 ก็ต้องจับตาดูแหละนะครับว่าตอนนี้ BRISE เนี่ยมันจะไปต่อได้ไหม แต่ผมคิดว่าน่าจะไปต่อได้นะ อันนี้เขาก็มีการสรุปนะครับ เรื่องของกราฟหรือแผนภูมิราคานะ ตอนนี้อยู่ที่ 0.05 ตัวนะครับ 4,250 แล้วมีการเพิ่มขึ้น 25% อย่างมีนัยสำคัญ แต่ผมว่าไม่ใช่เรื่องเผานะครับ น่าจะเป็นเรื่องของตลาดมากกว่าโดยทั่วไป นะครับ ก็ตอนนี้เงินเริ่มเข้าไปในกลุ่มของเหรียญรองๆแล้ว ฉะนั้นข้อมูลเนี่ยก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เป็นกลุ่ม Mission New Moon VIP นะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะ แล้วก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับ เรามาข่าวต่อไปด้วยกัน อันนี้เกี่ยวกับเงินสกุลบริกนะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนจากคริปโตหรือทองคำหรือไม่นะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่า มันได้รับทั้งสองแบบเลย นะครับ คือ double เลย นะครับ ฉะนั้นตอนนี้ เราต้องมาดูนะครับในแผนของปี 2024 นะครับบิตเนี่ยมีทิศทางยังไง แต่โดยรวมเนี่ย คือน่าจะมีการขยายกลุ่มพันธมิตรนะครับ เขาบอกว่าประมาณ 6 ประเทศนะครับ ที่จะรับเงินสกุลนี้นะครับ เป็น เป็นทางเลือกแล้วกันนะครับอาจจะไม่ใช่ตัวหลักแต่อาจจะเป็นทางเลือกเพราะว่าประเทศเหล่านั้นน่ะ ก็จะมีปัญหาเรื่องของค่าเงินนะครับโดยส่วนใหญ่นะที่แบบไม่มีทางเลือกจริงๆอย่างเช่นอาร์เจนตินาก็ มีโพลเหมือนกันนะครับว่าจะเข้าไป นะครับเพราะว่า ประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ย เขาก็มีการเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ นะครับเขาก็เตรียมแล้วว่า เดี๋ยวเขาจะเข้านะครับเพราะเขาโปรบิตคอยนะครับเขาทำยังไงก็ได้ที่จะเอาครับประเทศตัวเองรอดนะเอาทุกอย่างครับคริปโต CBC เราก็บิตด้วย นะครับ จากนั้นกลุ่มที่เขาขยายเนี่ยไปอย่างเช่นซาอุ นะครับแล้วก็ UAE นะครับหรือดูไบอิหร่านอียิปต์เอธิโอเปีย เราก็ต้องเผชิญกับการตัดสินใจระดับมหาภาคแหละว่าการร่วมครั้งนี้จะทำยังไงนะครับ แต่โดยทั่วไปคือบิตเนี่ย มันก็จะเป็นเงินเนาะแล้วมันก็จะ peg กับทองคำนะครับฉะนั้นความสนใจของบิตเนี่ยคือทองคำมันเป็นตัวรักษามูลค่าที่แท้จริงแต่ตัวของคริปโตเนี่ยเป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับบล็อกเชน ทั้งสองอย่างนี้ไปด้วยกันนะครับและจริงๆอ่ะมันมีเหรียญอย่างอื่นที่ทำแบบเดียวกับบิตมาก่อน แต่มันไม่ใช่แบบว่าระดับประเทศทำเนาะอันนี้คือจีนกับรัสเซียนะครับเป็นแกนหลัก เนาะ อย่างเช่นเหรียญพวก USDT นะครับเขาก็จะมีเหรียญที่เป็น Go Pack ของเขานะครับแล้วก็เหรียญพวกตระกูลพวก Paxos นะครับ เขาก็ใช้ตัวของทองคำมาค้ำเหมือนมา peg เหมือนกันนะครับแล้วก็ GRV นะครับก็ตอนนี้ไม่รู้ไปถึงไหนละ ก็พูดไว้ประมาณนี้แหละนะครับว่า บิตเนี่ยมันเป็นความท้าทายใหม่แหละที่จะลดเงินดอลลาร์ซึ่งผมว่าทำไม่ได้เร็วหรอกนะครับแต่มันทำได้จริง โอเคนะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปข่าว อีกข่าวด้วยกันนะครับเป็นข่าวของอาร์เจนตินาเมื่อกี้เราพูดถึงบิตเนาะเรามาพูดถึงอาร์เจนตินานะครับประธานาธิบดีท่านคนใหม่เนี่ยคือจาวามาเล่นะครับก็ ส่งสัญญาณแล้วว่าเอ้ยเขาต้องฟื้นฟู stablecoin นะครับที่เป็นฝั่งของ CBC ด้วยถึงแม้เขาจะ pro Bitcoin นะครับเขาก็เตรียมแล้วที่ในวันที่10ธันวาคมนะครับ stablecoin ก็จะมีบทบาทในอาร์เจนตินา คือพยายามเร่งนะครับเพราะว่า ไอตัวของ stablecoin เนี่ยเขาจะต้องมีสกุลของเขาเองและก็จะมีสกุลบริดนะครับแล้วอาร์เจนตินาพบว่ามีผู้ใช้เพิ่มขึ้นถึง 180% ในเดือนตุลาและผู้ใช้เพิ่มขึ้นถึง 110% แบบรายสัปดาห์นะครับต่อสัปดาห์ในวันที่19พฤศจิกาก็มีการเลือกตั้งนะครับ ประธานาธิบดีนะครับก็ได้คนใหม่นะครับเข้าสู่มหาอำนาจเนาะก็อาร์เจนตินาก็เตรียมแล้วนะครับที่ จะทำดอลลาร์ของเขาแล้วก็ตรึงค่า peg อะไรของเขาเรียบร้อยนะครับขอเจาะรายละเอียดประมาณเท่านี้แล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมในข่าวสุดท้ายด้วยกันนะครับก่อนเข้าข่าวสุดท้ายขอสักนิดหนึ่งนะครับทางอินเดียกับฮ่องกงตอนนี้เจอภัยคุกคามแบบ Deepfake นะครับคือ AI เนี่ย เข้าไปสร้างวิดีโอหรือคลิปสั้นนะครับแล้วก็ทำการ scam อะไรพวกนี้นะครับอินเดียพยายามต่อต้านอยู่นะกับฮ่องกงนะครับช่วงนี้ พวกสแกมเมอร์ระบาดค่อนข้างเยอะนะครับเราก็ใช้เทคโนโลยี AI เข้ามาด้วย เอาแหละนะครับเรามาข่าวสุดท้ายด้วยกัน OKX นะครับเขาก็มีการ แสดงรายการเหรียญ2ตัวนะครับนั่นก็คือ FET กับ ตัวของAGIX นะครับหรือ Singularity Net นะครับชื่อ FET.ai หรือตัวย่อว่า FET แล้วก็ Singularity Net นะครับ AGIX นะครับใน spot วันที่24พฤศจิกายนเวลาประมาณ 10.00 น.นะครับก็ตามประกาศเรียบร้อยนะครับทั้งคู่เป็นเหรียญ AI นะคู่นะครับแล้วก็ ในวันศุกร์ที่24พฤศจิกายนนะครับเวลาประมาณ 10.00 น.นะครับก็จะเป็นคู่เทรดระหว่าง FET กับ USDT แล้วก็ AGIX กับ USDT นะครับก็จะมีการเปิดก่อนใช้เวลา 6.00 น. UTC นะครับก่อนใช้ก็จะมีการซื้อขายบน OKX บน PostX นะ โดย OKX จะเปิดให้การถอน FET นะครับแล้วก็ AGIX ในวันที่27พฤศจิกายนนะครับเวลา 10.00 UTC นั่นเองนะครับก็ไม่น่าเชื่อเนาะเหรียญ AGIX กับ FET มันก็ใหญ่แล้วแหละนะครับคนก็ เข้ามาเล่นเยอะนะครับก็ ไม่น่าเชื่อนะว่า OKX นะครับเอาเข้าช้าเนาะเพราะว่าอย่าง Binance เขาเข้าก่อน ตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามด้วยกันนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ผมก็มีกลุ่มนะครับชื่อ LUNA Classic นะครับแล้วก็ Mission New Moon VIP ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะ แล้วก็ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับนี้ผมหวังว่า LUNA หรือ TERRA จะ go to the moon และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ 3 NFT และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX